นี่ค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวไปนั่งเล้านะคะ ได้วอชเชอร์ฟรีนะคะ มาจาก Union Pay ค่ะ เดี๋ยวติดตามกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ
ตั๋วเครื่องบิน
เมี่ยงคำ เขาบอกเมี่ยงคำที่นี่อร่อยค่ะ โอ้ย ได้ ตักไปแค่2คำก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะได้แบบ เพื่อกินอย่างอื่นด้วย กุ้ง ไข่กุ้งเยอะกว่าอย่างอื่น โอ้ใส่พริกนิดนึง ใส่พริกพอไปนิดเดียวพอค่ะ เดี๋ยวเผ็ด น้ำ ทำไมต้องยกสูง <laughs> ได้แล้ว นี่ค่ะ ตักมาแล้ว วันนี้ตักสลัดมานะคะ เดี๋ยวจะกินสลัดแล้วก็กินเมี่ยงคำ เขาบอกว่าเมี่ยงคำที่นี่อร่อยมากเลย ค่ะ เดี๋ยว เขาเปิด เดี๋ยวกินชิ้นเมี่ยงคำก่อน แต่แบบมันต้องกินเป็นคำเลยใช่ไหม มันถึงจะได้พร้อมกัน ขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันนะคะ ช้อนน่าจะร่วง อร่อยค่ะ กุ้งเขาทอดหอมดี แต่ไม่น่าใส่พริกเลย เผ็ด เพราะเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดอยู่แล้ว กัดไปโดนพริกพอดีเลย แต่อร่อยค่ะ เผ็ด เดี๋ยวกินสลัดต่อ ค่ะ ตอนนี้กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ กินไปหลายอย่างเลย กินเมี่ยงคำไปทั้งหมด 3 3 3 ทั้งหมด 9 ชิ้น อร่อยค่ะ แล้วก็กินข้าวราดแกงนะคะ มีป๊อปคอร์นด้วย <laughs> เหลือแค่นี้ ค่ะ แล้วก็มีเครื่องดื่มต่างๆนะคะ แล้วก็รายอาหารนะคะ ก็ตามภาพถ่ายที่ถ่ายให้ดูกันนะคะ ค่ะ ก็โอเคเลยค่ะ แต่โดยเฉพาะเมี่ยงคำเนี่ยอร่อยมากค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงขอตัวไปขึ้นเครื่องก่อนนะคะ ได้เวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวกัน
โปรดทราบ เครื่องบินของสายการบินไทยแอร์เอเชียเที่ยวบิน